อาจารย์หันหน้า ขอฝาก
ขอประทานโอกาสกราบเรียน พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ด้วยสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและแผนกบาลี ปีการศึกษา 2565 ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ผลปรากฏว่ามีนักเรียนแผนกธรรมและแผนกบาลี วัดบวรนิเวศวิหารสอบไล่ได้ดังนี้ 1. แผนกธรรม นักธรรมชั้นตรีส่งเข้าสอบ 28 รูป สอบได้จำนวน 25 รูป นักธรรมชั้นโทส่งเข้าสอบ 2 รูป สอบได้จำนวน 1 รูป นักธรรมชั้นเอกส่งเข้าสอบ 4 รูป สอบได้จำนวน 4 รูป รวมทั้ง 3 ชั้นสอบได้ 30 รูป คิดเป็น 88.23% 2. แผนกบาลี ส่งเข้าสอบ 43 รูป ขาดสอบ 9 รูป มีผู้สอบไล่ได้ชั้นประโยคปท 8 จำนวน 1 รูป ชั้นประโยคปท 7 จำนวน 1 รูป ชั้นประโยคปท 5 จำนวน 3 รูป ชั้นประโยคปท 4 จำนวน 2 รูป ชั้นประโยคปท 3 จำนวน 4 รูป รวมสอบไล่ได้จำนวน 11 รูป คิดเป็น 25.58% ในโอกาสนี้เพื่อเป็นสัพพสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนผู้สอบไล่ได้ประโยคบาลีสนามหลวง ปีการศึกษา 2565 จึงขอประทานโอกาสนำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี จำนวน 11 รูป ผู้สอบไล่ได้ในชั้นประโยคนั้นๆเข้ารับรางวัลดังนี้ 1. ชั้นประโยคปท8จำนวน 1 รูป ได้แก่พระมหาสราวุธสิกขณาวุฒิโก คณะสูงกุฏินานาชาติ 2. ชั้นประโยคปท7จำนวน1รูปได้แก่ พระมหาตรกลคุณรังสิโก คณะขาบบวร 3. ชั้นประโยคปท5จำนวน3รูปได้แก่ 1. พระมหาสันติชัยอภิสันติคณะเขียวบวร เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ 2. พระมหาสุชาติเขมชาโต คณะเขียวรังสี 3. พระมหาประภาวินอิทวิดู คณะขาบบวร ชั้นประโยคพท4จำนวน2รูปได้แก่ 1. พระมหากัมพลกัมบโลคณะบรรจบเบญจมา 2. พระมหาธนิตวิทย์เขมปัญโย คณะสูง ตึกละอ5. ชั้นประโยคพท3จำนวน4รูปได้แก่ 1. พระมรุพงศ์มรุวังโส คณะสูงตึกละอ 2. พระจตุพรจตุวโร คณะตำหนัก 3. พระณภัทรปิยภัทโด คณะเขียวรังสี และ 4 พระพิชยพงศ์สุวิชาโน คณะตำหนัก ไปนั่งเป็นแถวนั้นเลย กราบเรียนด้วยความเคารพ
โส อาเต อัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโห ทัสหสะเพ หิยาติภิเต อัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสหสะเพ หิยาติภิเต อัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสหสะเพ หิยาติภิ ขอโอกาส ขออนุโมทนา มุทิตา กับนักเรียน พระปริยัติธรรม แผนกธรรม และนักเรียน พระปริยัติธรรม แผนกบาลี สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ที่สามารถ ศึกษาและเรียน และ สอบไล่ได้ ในประโยคต่างๆ เริ่มต้นตั้งแต่ประโยคปท8จำนวน1รูป ประโยคปท7 1รูป ประโยคปท5 2รูป 3รูปประโยคปท4 2รูป ประโยคปท3 4รูปนะครับ ที่ได้รับรางวัล จากสำนักเรียนจากวัดบวรนิเวศวิหารในวันนี้ นับว่าท่านทั้งหลาย ได้เป็นผู้ทำหน้าที่ ของความเป็นพระภิกษุ ในวัดบวรนิเวศวิหารนี้ ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และเป็นการแสดงออก ถึงความกตัญญูกตเวที ต่อวัดที่เราทั้งหลายได้เข้ามาอยู่อาศัย ทำให้วัดบวรนิเวศวิหารปรากฏ เป็นที่ปรากฏ ในสังฆมณฑล โดยเฉพาะในปีนี้ สามารถสอบไล่ได้ถึง 11 รูป ถือว่าเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ก็ขออนุโมทนา แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสืบทอดต่อไปครับ แต่ได้หยุด จนกว่าจะถึงที่สุดนะครับ และ นักเรียน ที่ยังสอบไม่ผ่าน ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ขอให้ใช้ความพยายามให้มากขึ้น นะครับ เพราะว่า อย่างในสมัยที่เราเรียนนั้น ที่ไหนสอบไม่ผ่าน ท่านอาจารย์ท่านก็จะเรียกขึ้นไป แล้วก็บอกว่า ปีนี้ที่เราไม่ผ่าน เราใช้เวลาเรียนมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้น ปีหน้า ก็ให้ใช้เวลาเรียนให้มากขึ้นอีกหนึ่งเท่า ท่านว่าอย่างนั้น แล้วจะสอบได้ ก็ขอให้นักเรียนทั้งหลาย ที่ยังไม่ผ่าน ให้มีความเพียรพยายาม ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนตามหน้าที่ของเรา ผู้ที่เข้ามาอาศัยใบบุญ ของวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ตั้งใจเรียนศึกษาเล่าเรียนตามหน้าที่ครับ ให้เต็มที่ ผมเชื่อว่า ถ้าท่านทั้งหลายได้เล่าเรียนเต็มที่เต็มความสามารถ คงไม่เกินวิสัยแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น จึงขอให้ทุกๆท่าน ทั้งที่สอบได้และสอบไม่ได้ ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนต่อไป และขอให้ภาคเพียรพยายาม ให้มากขึ้นนะครับ ให้มากมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ การศึกษาเล่าเรียนของเราก็จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะตัวนักเรียนเอง และสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหารด้วย ดังนั้น ในปีการศึกษานี้ ท่านเจ้าคุณเลขาท่านก็บอกว่า เราจะเปิดเรียนโดยเฉพาะก็คือ สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ร่วมกับศูนย์การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี กรุงเทพมหานคร วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ก็จะได้เริ่มเปิดปฐมนิเทศกัน ในวันที่ 12 เปิดเรียนในวันที่ 12 นี้ ก็ขอให้นักเรียนทุกๆรูปนะครับเข้าศึกษาเล่าเรียน ผู้ที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเรียน ก็ขอให้ช่วยกันทำหน้าที่ครับ ในฐานะที่เราเป็นพระภิกษุ ในวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ เมื่อถึง มีสำนักเรียนวัดบวร ได้เปิดการเรียนการสอน ก็ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครับให้เต็มที่ ให้สมกับที่เราทั้งหลาย ได้เข้ามา บรรพชาอุปสมบทณวัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ ซึ่งบูรพาจารย์ของเรา ท่านได้วางกฎวางระเบียบวางหลักเกณฑ์ไว้ สำหรับ ที่จะพัฒนาเราทั้งหลาย ให้เป็นผู้ที่มีคุณค่าขึ้นครับ มีคุณค่าขึ้นก็คือการศึกษานี่แหละครับ ผมเห็นท่านทั้งหลาย อย่างที่เป็นพระมหาใหม่ๆนะครับประโยคป.3 ซึ่งปีนี้ได้ตั้ง4รูปครับ พอเห็นท่านแล้วรู้สึกว่า ท่านมีคุณค่า ท่านเป็นพระที่ ได้ทำพัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้สามารถ เป็นพระมหาปริญญาขึ้นมาได้ ซึ่งถือว่าไม่ใช่พระธรรมดา เพราะเป็นพระมหาปริญญา อย่างเราทั้งหลาย รุ่นพี่ๆนะครับ พี่ๆนานาอาลุงๆทั้งหลาย วันที่ทราบข่าวว่าสอบปริญญาสามได้ รู้สึกตื้นตันยินดีอย่างยิ่งเลยครับ มันเป็นการประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่พระธรรมดา แต่เราเป็นพระมหาครับ เป็นที่เชิดชูยกย่อง ของพระภิกษุทั้งหลายครับของผู้ปกครองของอาจารย์ของวัดบวรครับ แล้วก็ของสังคมพระเราด้วย เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายนั้นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ แล้วเราก็ทั้งหลายก็จะประสบความสำเร็จก็จะมีความรุ่งเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนาต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณครับ